มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นาจะทำ เอ่อผัดไก่เครื่องแกงนะคะเนี่ยค่ะ ผัดไก่ใส่เครื่องแกง ผัดเครื่องแกงไก่ค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ไก่นะคะนี่ค่ะ ใช้หน่อไม้กระป๋องแบบนี้เนอะค่ะนี่ ใช้สองกระป๋องใช้มากระป๋องครึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยใส่ เพิ่มค่ะ เครื่องแกงก็ พริกแห้งกับพริกสดค่ะตำรวมกันแล้วก็ กระเทียมค่ะ แค่นั้นแหละ จะผัดพริกนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันลงหม้อแล้วก็กระเทียม เครื่องแกงลงไปค่ะ ผัดให้หอม ลูกชอบค่ะลูกอยากกิน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ อุ้ยหล่น ใส่ไก่ลงไปผัดค่ะใส่น้ำมันหอย อุ๊ฝาหล่น น้ำมันหอยเยอะๆค่ะ อร่อย ชูรสนิดนึง รสดี เกลือป่นหน่อยนึงค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเด้อค่ะอร่อยอร่อย ผัดใส่หน่อไม้ค่ะ ตามน้ำตาลหน่อยค่ะ ตาลสักช้อน ช้อนชาค่ะ ทำคล้ายๆผัดกะเพรานะคะแต่ว่าเราไม่มีกะเพราเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะน้ำมันเดี๋ยวมันออกมาอีกจากไก่อีกค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ก็รอสักให้มันเดือดให้ไก่สุกแล้วก็เราก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะผัดจนน้ำเขาออกนะคะ จนน้ำเขาออกแล้วก็สังเกตดูว่ามันสุกแล้ว นั่นนะก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ เราจะผัดไก่จนสุกก่อนนะคะ จนน้ำเขาออกอะค่ะแล้วก็ปล่อยไว้สักพักน้ำแห้ง ก็แล้วแต่ชอบอะค่ะถ้าน้ำปล่อยน้ำไม่แห้งก็ ให้น้ำแห้งก็แห้งไปค่ะถ้าไม่อยากให้น้ำแห้งเราก็เอาไว้สักแป๊บค่ะ พอกะแต่น้ำไม่ชอบน้ำแห้งค่ะ อยากชอบให้มีน้ำ ขลุกขลิก ไก่นี่เราจะใช้ไก่แบบ ไก่น่องนะคะเนื้อมันล้วนๆจะไม่อร่อยค่ะ ต้องต้องใช้น่องมันนะคะใช้ส่วนน่องส่วนนี่มันค่ะติดขานะคะ น่องติดขา แล้วเราก็ชิมรสนะคะ อืมเผ็ด แหมพริกนี่ก็ใส่นิดเดียวกับเผ็ดแท้เนาะ อืม นาว่ามันไม่ค่อยดีถึง ผงนัว <laughs> เอาผงนัวใส่หน่อย แล้วก็ ซอสแม็กกี้สักหน่อยค่ะ หอมๆ นี่ค่ะ แล้วก็เอาหน่อไม้ให้มันสุกนะคะ หน่อไม้มันสุก เนี่ยค่ะทิ้งไว้สักพักน่าจะใส่ใบซิลิคอมนะคะของฝรั่งนี่ค่ะ มันจะใช้แทนใบกะเพราได้ค่ะอันนี้คือซิลิคอมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สุดท้าย นี่เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าสุกค่ะรอข้าวสุกแล้วก็ไปตักราดข้าวกินได้เลยอร่อยค่ะ ลูกก็ชอบอยู่ค่ะนี่ <laughs> สุกแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำมันเขาก็จะขลุกขลิกพอดีเลยค่ะไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องอะไรเลยค่ะ พอดีเลยค่ะนี่ อร่อยค่ะผัดแต่ไก่ล้วนๆมันก็ไม่อร่อยค่ะต้องใส่หน่อไม้ใส่อะไรไปด้วยมันถึงจะอร่อยถ้ามีถั่วนะก็จะใส่ถั่วแต่ถ้าไม่มีถั่วนะก็จะใส่หน่อไม้ ก็จะปรุงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ผัดเครื่องแกงไก่ ใส่หน่อไม้ค่ะ ถูกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ข้าวยังไม่สุก <laughs> เอาละค่ะ มาค่ะมากินผัดเครื่องแกงไก่ใส่หน่อไม้กันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว <laughs> มาค่ะกินกัน อืมอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราฝรั่ง <laughs> นี่ นี่ค่ะ มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน อยู่คนเดียวอาหารจานด่วนค่ะ ที่เหลือเดี๋ยวลูกมาเอา หวาน ร้อน อืม กระดาษมีน้ำพริกน้ำปลาค่ะอร่อย มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน